ชมรมของเรานี่นา ชมรมของเรานี่นาก่อตั้งขึ้นมาเพื่อความสร้างสรรค์ พวกเราจงมาช่วยกัน พวกเราจงมาช่วยกันร่วมกันสืบสานซึ่งภูมิปัญญาหันมาฟังฉันว่าอีสานบ้านนาอยู่นี่ละแม่มาสืบสานซอยกันทำแม่ ทำแม่โอ้ยทำแม่ทำแม่กันไป
วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุของวัดศรีบุญธรรมก็คือ 1. เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มาพบปะแลกเปลี่ยนกัน 2. เพื่อให้ผู้สูงอายุใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์บ่ได้เป็นภาวะซึมเศร้า 3. เพื่อแบ่งเบาภาระของลูกหลานที่ต้องดูแลผู้สูงอายุนี่คือวัตถุประสงค์หลัก 3 ประเด็น
ละคุณในคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทาน
สวัสดีครับ ผมนายปราโมทมหาโคตรนะครับครูผู้สอนคนพิการสกรอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้อยู่กับชมรมผู้สูงอายุนะครับ ผมเราไปรู้จักกันพวกท่านกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ลมศิลป์นะคะ เป็นสมาชิกของชมรมผู้สูงอายุวัดศิริบุญธรรมค่ะ
ประวัติความเป็นมาอันชมรมผู้สูงอายุบ้านเฮานี่นะครับ มันมาจังใดเป็นจังใดครับคุณแม่พอสิเว้าให้ฟังจักหน่อยได้บ่ครับผมสักหน่อย
แต่ก่อนก็บ่ทันมีหรอกค่ะ แต่ว่าบัดที่นี้พระอาจารย์กับคุณครูเพิ่นเล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุเพิ่นก็เลยให้ผู้สูงอายุไปร่วมกันที่วัดให้มีกิจกรรม จัดกิจกรรม
มีอันประมาณใดครับกิจกรรมนี้แบบ
หลายๆอย่างค่ะ ขั้นตอนแรกก็เพิ่นก็เฮ็ดสอนเฮ็ดพานบักเบง
อ๋อ
พานบายศรี นะคะ แล้วก็มี ดนตรีของผู้สูงอายุนำค่ะ เป็นชมรมเป็นรำวงรำวงย้อนยุคนะคะ
อ๋อ เป็นตาม่วนแต่ครับนี่โอ้ยม่วนติ
ค่ะ โอ้ยม่วนแฮงม่วนคัก ผู้เฒ่าบ่อยากนั่งคันว่าดนตรีขึ้น
ที่
มักม่วนอีหลี
ครับผม
แล้วก็มีทอผ้าทอเสื่อกกนะคะ
อ๋อเป็นอาชีพนำโอ้ครับผม
แม่นค่ะ ส่งเสริมอาชีพให้ผู้สูงอายุนำ
แล้วมีการทอผ้าด้วยนะครับผมเราไปดูการทอผ้าด้วยอีกทีแล้วกันเนาะทางฝั่งนั้นนะ
ค่ะ
เชิญท่านอธิการไกเยินเชิญมาเสด็จด่วนมาจับขวัญสอดแจง
ครับผม สวัสดีครับคุณแม่ครับผมอันนี้ผ้า อะไรครับนี่
ผ้าฝ้ายสองสกอ
สองสกอร์อันนี้เหรอครับสกอร์มันต่างกันจังใดครับนี่อันสกอร์นี่ครับผมขั้นหน่อยขั้นหลายหรือจังใดนี่ครับ
ค่ะมันหน่อยมันหลายมันหน่อยคำว่าสกอหน่อยสกอมันก็เห็นให้ผ้ามันแน่นค่ะ
อ๋อผ้าแน่นขึ้นครับผมผ้าแน่น
จ้าผ้าให้เราแน่น
และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมที่โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ วัดสิริบุญธรรมตำบลกุดินจีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับที่ได้มีมาไม่ว่าจะเป็นการร้องรำทำเพลงนะครับผ่านบายสีสู่ขวัญนะครับรวมไปถึงการทอผ้าและทอเสื่อกกนั่นเองนะครับผมหลากหลายมากมายด้วยติดตามได้นะครับผม
ในอนาคตโรงเรียนผู้สูงอายุวัดศรีบุญธรรมจะมีแนวคิดที่ต่อยอดให้เป็น วิทยาลัยผู้สูงอายุ โดยเป็นศูนย์รวม ปราชญ์ชาวบ้าน ศูนย์รวมความรู้ภูมิปัญญา ที่ผู้สูงอายุทุกคนมีอยู่ในโตและมาถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังได้เบิ่ง ในอนาคตก็สิมีศูนย์เรียนรู้ซึ่งเป็นของโรงเรียนผู้สูงอายุเกิดขึ้นที่วัดศรีบุญธรรมในโอกาสต่อๆไป ขอเจริญพร
สุภาพดี มีสาระพบปะญาติมิตร จิตอาสา โรงเรียนผู้สูงอายุวัดสิริบุญธรรม เฮ้